หนึ่งสองสาม เอาถ่ายพี่ถ่ายพี่ถ่ายพี่ มาหนึ่งสองสาม ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
นะครับผมอย่าลืมนะฝากแฮชแท็กกันด้วยทุกๆ moment เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสยามพารากอนเขาดาวสองศูนย์สองห้าครับสยามพารากอนเขาดาวสองศูนย์สองห้า X คริสสิงโตนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันอุ้ยไม่ได้เจอน้องคริสสิงโตนานไม่แน่ใจปกติคู่นี้เวลาเขาถ่ายรูปนี่เขามองตากล้องหรือเขามองตากันนะครับ
เก็บทุกกระเบียดนิ้ว
<laughs> ดีใจดีใจ ได้เจอน้องๆทั้งสองคนนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของคริสแล้วก็สิงโตกันด้วยนะครับปีหน้าโอ้โหเยอะมากๆทั้งผลงานเพลงแล้วก็ผลงานการแสดงด้วยนะครับทุกคนหนึ่งสองสามพี่อาร์ตพูดคริสสิงโตทุกคนพูดสยามพารากอนพร้อมกันนะพร้อมนะคริสสิงโตคริสสิงโต เย้ขอขอวิดีโอขอวิดีโอนะครับวิดีโอนะครับสุดท้ายคริสสิงโตนะสยามพารากอนแล้วเฮดังๆพร้อมกันเลยถ้าพร้อมแล้วคริสสิงโต เย้ เย้ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมและส่งเสียงกับคริสสิงโต ว้าวสนุกมากขอบคุณนะครับน้องๆครับคริสสิงโตครับผมเย้ ส่งเสียงดังๆพี่ระยา ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม ว้าว